สำบายดีพี่น้องเฮาที่เคารพรักฮักแพงพี่น้องครับ พระธาตุเชิงชุมคูบ้าน พระตำหนักคูพานคูเมือง งามเหลือเรื่องหนองหานและตระการปราสาทเผิ้งสวยสุดซึ้ง สาบผู้ไทยถิ่นมั่นในพุทธธรรม และนี่คือคำขวัญของพี่น้องเฮาชาวจังหวัดสกลนครครับ ต้อนรับครับต้อนพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของรายการผมเซียงเพ้วเมืองสกลนคร ทางด้านอาจารย์ป๋องครับผม และฝั่งขวามือต้อนรับอ้ายใหญ่ สวัสดีป๋าเสก หนุ่มเสกกาฬสินธุ์ ถิ่นลำปาวครับ มาแล้วหนุ่มเสกคนเก่า ลูกหลานหมู่เจ้าเชียร์ไว้ไว้เด้อ กับบรรยากาศด้านหลังพี่น้องครับ วิวหลักล้าน โอ้โห ริมน้ำโขงบ้านนาเข อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม พี่พาพี่น้อง มื้อนี้พาอาจารย์ป๋องมาสัญจรออนทัวร์ครับ มากินลาบสัญจรริมแม่น้ำโขงพี่น้องครับผม เนื้อแดงๆ โอ้โห ขอบคุณท่านกำนันบี้นะครับ และทีมงานเสี่ยต้อมนะครับ ที่จัดมาให้นะครับ ขอบคุณท่านรอง รองตู่บ่ รองตู่แล้วเป็นนายกเป็นติ
เดี๋ยวนี้เราเป็นรอง
เป็นรองแล้วบ่
คนละตู่ คนละตู่
พี่น้องครับ มาจวดนำกันพี่น้องครับผม กับบรรยากาศครับผม มื้อนี้ครับผม โอ้โห แซ่บหลายนะครับ หวังว่าบ่มีเจ้าถิ่นเนาะมื้อนี้เนาะครับว่าเนาะ โอ้ย เฮ้ย จันป๋อง เจ้าถิ่น <laughs> หยุด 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 เดี๋ยว เดี๋ยว มาแม่ เฮ้ย เดี๋ยวมา เดี๋ยว เดี๋ยว บ่ครับ ผมมาถ่ายยูทูบซื้อคุณนะ ผมเซียงเพ้วครับ เซียงเพ้ว แม่นครับผม เอ้า เอ้า ท่านประธานมานี่
แม่นแล้วนี่
ป๊าด ท่านประธานฮ่าง โอ้โห เดี๋ยวก่อน คำเดียวก่อนครับติดผัก
ได้การบ่ร้อย
โอ้โห ได้การบ่ร้อย ว่ากันไป มาจากไหนครับนี่ สิไปไสนี่
รอถ่ายติ๊กต็อกนี่แหละ
เอ้า ก็จะมาถ่ายหม่องเดียวกัน ข่อยก็ถ่ายอยู่นี่มื้อนี้ ยูทูบเหมือนกัน
มาถ่ายโดยบังเอิญบ่ได้จังได๋นี่
มาพอดี มาผ่านมาครับ เห็นบรรยากาศมันดี บ้านแพง ก็เลยมาถ่ายกับอาจารย์ป๋องกับพ่อใหญ่เสกนี่แหละ อันบ่มีหยังเนี่ยครับ บ่ สิเมือนะ พระอาจารย์ป๋อง บ่มีหยังครับ บ่ล่ะ
ป๋า ป๋า
เดี๋ยวสิเมือนะ ผมย่านนี่
เฮ้ย บ่มีหยัง เด็กน้อยบ่มีหยัง
บ่ได้มาตีว่าขากันตัว
บ่ บ่
โอ้ย ตกใจหมด
เนาะ เฮ็ดหยังกินล่ะนี่
ว่าสิตำบักหุ่งก็บ่คือดอก ก็เลยได้งัวมาลาบ ซอยจุ๊ ต้องกินซอยจุ๊บ่ท่านประธาน
เออ กินซอยจุ๊นำกันดิ
เห็นแต่เจ้าแม่ โอ้ย มาดังในติ๊กต็อกแม่ โอ้ย เจ้าบ่เจ็บตนเจ็บตัวลูกน้องเจ้าเฮ็ดเจ้านี่
นี่แหละเป็นไอ้เจ็บบ่งยานี่
เฮ้ย ป๊าด คุยจนหักมา
โอ้ย มาแบบเป็น
โอ้ย ก็มาเป็นตาย้านโพดเว้ย
ทุ่มทุนสร้างเพิ่นว่า
ทักทายท่านประธานฮ่าง สวัสดีครับผม พร้อมทีมงานครับผม น้องนุ่งครับ โอ้โห แก้วพี่น้องแก้วนะครับ บรรยากาศครับ มื้อนี้เฮามาเยี่ยมยามนักข่าวทางอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมนะครับ มาเบิ่ง เพราะว่าบ้านแพงเป็นพื้นที่ละติจูดที่มีโอโซน อากาศเย็นบริสุทธิ์ แห้ง อากาศดีหลายนะครับ เฮาก็เลยมาเยี่ยมยามถามข่าว มาเบิ่งกำไฟทั้งพี้นะครับผม ลุงทอม ฮัลโหล Say hello หน่อย my friend, my friend, say here, live in here. ครับผม ลุงทอม ซอยจุ๊ กินได้วะ
มายามกับอุดมสมบูรณ์
ครับ
บ่ว่าสิเป็นประธานฮ่าง บ่ว่าสิเป็นเสี่ยต้อม กำนันบี้ โอ้ย กินบ่หมดแนวอยากแนวกิน
ครับผม
คนใดมาใจดี
<laughs> พี่น้องครับ แจ่วขมนี่อาจารย์ป๋องเฮ็ดแบบรังสรรค์ให้พี่น้องเบิ่งแบบ โอ้โหเลยนะครับ คนๆ แคนๆ กับบรรยากาศของเนื้องัวงามๆ ทางอำเภอบ้านแพงเฮานะครับผม ท่านประธานกินเนื้อได้บ่ครับ กินซอยจุ๊เป็นอยู่บ่
เอาปาด ปาดต้นนี้หน่อยนี่ นี่ต้นปาดให้หน่อย
ปาดได้ไหมตอน โอ้ มือตัวนี้ มือ มือ
มือคนมันนั่น
เอามือสวัสดีกลางด้วยเหรอ โอ้ย กว่ามันแง่งขิงเหรอบัดนี้
โอ้ยโอ้ยแห้งเลย
เอา
ลุย
ลุงทอม
ลุย
Eat little bit, we can eat or not?
I put the lure from him to here นะ
ยังเกาะ
When I eat.
เออเมา บ่หักตัว เออเอาโอ้งงเด้
โอ้ยงงน้ำฝรั่งบุรี
จักมันหยัง ครับประธาน พี่น้องครับมาจุกับท่านประธานห้างมันนี้เอาเนี่ยเปียกเข้ามามีสี่ขวดหน่อยเข้าไปใส่ล่ะ ฮะ
เดี๋ยวกำลัง
กระสับเอาไปก่อนเนาะจังเปียกตามขวดเนาะ
ครับ
อ้าว แล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับท่านประธานและทีมงาน ในการบรอยมาครับ
จะว่ามามันเทียง
เออ มาเยี่ยมยามถามข่าวทีมงานพี่น้อง
ลองเบิ่งก็ดู น้อยปากก่อน
พี่น้องครับโอ้โห นี่ครับ ผักไม่ได้เก็บมาใส่นะครับนี่พี่น้องเมืองฐานผักกับผมเต็มหนึ่งมีแต่ผักกับผม
ยักษ์ของไผ่
อุดมสมบูรณ์ครับผมเพิ่นบ่ได้เขียนซื้อไปตัว ขอประกาศเลยเด้อเออโลดเอาบอกเอง
ของ่ายๆขอน้ำไม่ไงมืด
ครับผม ยังมืดได้เหรอ
นะยังมืดตอนนี้แหละขอได้ปุ๊บ
ไม่ใช่ใสบ่ ตั้งเราอยู่ใสไม่ใช่ใสนี่
เฮือนเพิ่นมีกบมะม่วงหน้าเฮือนนะบ่
ครับผม
กบมะขามสะดอกกบมะขาม
พี่น้องครับเบิ้งครับค่ำนี้ครับถือแก้วเลยครับยกเลยครับ
ตับครับ
นี่แหละพี่น้องครับ ตับหวาน แก้ว
จักบอกมึงแน่เนาะประธานเนาะ
ครับประธาน
ในการรวย
แต่คำติดปากในการปล่อยใส่กับผักกาดพี่น้องครับนั่งลงครับนั่ง เออนะฮะกับบรรยากาศ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกล้วยครับผมครับ
ชื่อกล้วย ทั้งหมดเด้
เสียงโพนครับ
บอกว่ามาเสียงเพียวเอามาเสียงว่า เสียงเกาะเสียงพล
ครับ
อุ้ยน้องเสียงเพียวตัวนี้เสียงพลน้องเสียงเพียวหาต่ำเงย กินบ่ขี่บ่เอาคือวันแท้ ทั้งหมดเด้ซื้อยังบักละ บอลโอ้
บ่แม่นบอลสายเสียตัวเนาะ
โอ้
อ๋อมันได้ซื้อกล้วยไว้ยักบัน
ยัง
นั่นแหละเหลืองไอ้ไห้
สายเหลืองยังเที่ยงกลาง ครับพี่น้องครับ ดูครับดูลุงทอม ใจทำจุพี่น้องครับผม อร่อยไหมแซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บ ลุงทอมตอนนี้นะครับท่านจะสัญจรกับเราทุกพื้นที่นะสิ้นเดือนนี้เราจะเดินทางขึ้นสู่จังหวัดเลยวันที่31นะครับเพื่อจัดน้ำพระป่าโครงการพี่ช่วยน้อง น้องเพื่อท้องอิ่มนะครับผม นะฮะสาธุบุญพี่น้อง FC ที่ร่วมบริจาคมาทั้งกลุ่มเสียงเพียวกลุ่มพี่จอนนี่เป็นเงินทั้งหมดตอนนี้ 420,000 บาทสาธุบุญครับพี่น้องครับสีไปมอบไปพี่น้องเบิ้งพี่น้องเด้อวันที่3กับผมผาปาเฮ้านะครับณวัดมูลมังหลวงปู่ชอบธนสโมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับผม
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผู้เพิ่นบริจาคซอยน้ำ
ครับผม
แต่ว่ายังโครงการหนึ่งได้เสี่ยง
ของการยังป๋า
โครงการอาหารกลางคืนนี่เพื่อน้องคือกัน
น้องได้ครับน้องเสกนี่บ่
แต่ว่ามื้อแรงผมจะพาไปอีกโครงการนึง
โครงการได้ครับท่านประธาน
อันเปลี่ยนมุ้งลวดให้หมอนวดโอ้
บุ้ย
กันยันยุง
ครับผม
กันยุงไง
พี่น้องเบิ่งคำมีไงจากท่านร่องป่องครับผมวันนี้ร่องประธานป่องครับผม เอาเบิ่งคำนี่พี่น้องครับผม
คู่กันทั้งสิ้นทั้งตับมา
นี่
ว่ามันคู่กันสอง
หนึ่งสอง
เบอร์เกอร์เลยจังหวะนี้ กินเบอร์เกอร์เลย
โอ้ยแลบลิ้นบ่แม่นอันสิกินแมงไหมอะนะ
เอาพี่น้องเอา แก้มผักอาจารย์ปองตั้งเข้าไป
ผักกับผักกาดสดๆ
ครับผม
ลักไว้ทั้งหลังนี่แหละ
แม่น้ำของบ่อาจกันไก่บัวควายนอนเบี้ยงจันยังเป็นดงดอนบ่เป็นหวยกินได้โมน้องสนองประท่านเสาเจ้าของเขายังนางราชชาวบ้านเป็นดินพิงพี่บุญลืมทรงจนข้าแกนพี่น้องเอ๋ยมีโอกาสมาทางอำเภอบ้านแพงเนาะครับพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับริมโขงนะครับริมณหมู่บ้านนาเขเนาะท่านประธานเนาะ
แม่นครับนะ
บ้านนาเขตำบลนั่งนี่
ตำบลนาเขครับ
โอ้ขึ้นตำบลได้ติอ๋อครับเอ้าฝาก FC เซียงเพ้วเมืองสกลนครตอนนี้ช่อง YouTube ของทีมงานของท่านประธานห้างซื้อว่าช่องหยัง
ช่องประธานทาง Channel ครับ
ประธานห้าง Channel นะครับเพิ่นดังแห้งทั้งโลกโซเชียลทั้งกลุ่มของ
ครับผมฝากติดตามหน่อยด้วยครับ
TikTok นะครับหลายๆทางเห็นนะครับกับน้องนุ่งเพิ่นนะครับซุ่มเฮ็ดบาเพชรกรรมท่านประธานบ่หงายกับความบ่ของกับปีนเผา บ่มีนดีจักอย่าง คนติดตามตอนนี้ยอดเท่าไหร่แล้วนะครับ
750,000 ครับ
ถูกใจเหรอครับ
คนถูกใจ21 ล้านครับ
<laughs> 21 ล้านหันแรกเป็นเงินบาทได้คือสิรวยเราทันเนาะ
เอาผู้ละบาทก็พอแล้ว
เขาละบาทกับพ่อโอ้ยเนาะเอา พี่น้องคอยติดตามพี่น้องฝากกดถูกใจใน TikTok ของประธานห้างได้พี่น้องเด้อนะครับผมก็เรียกว่าพี่น้องเรื่องแรกนึกว่าคนทั้งทางอื่นแต่คนบ้านเฮาชาวอำเภอบ้านแพง นครพนมถิ่นนี้นะครับวิวทั้งนี้เป็นวิวร่างกายพี่น้องครับผมอันนี้กับทีมงานมือกล่องมันกับมาซื้อยังครับผม
ชื่อสตาร์ทครับ
สตาร์ทเอ้าปักบอลสายเซ่ว่านี่แม่ มึงไปดีจังหันนี่ น้องสลาบอลสายเซพระเนจรครับฝ่ายอีกหนึ่งช่องน้องสลาบอลสายเซพระเนจรโยมพ่อได้ก่อนครับ
บุงค่าครับ
อำเภอบุงค้าเนี่ย
บุงค่า
อ๋อครับผมพี่น้องเห็นภูเขาลงนี่บ่ครับนี่คือเลือกเขาภูลังกานะครับทำหน้าค่าทำหน้าขี้ห้ามีโอกาสเดี๋ยวเส้นเพียวภาคพี่น้องกันไปสัมผัสไปเยี่ยมยามถามข่าวไปเบิ่งกับผมบาสิเป็นไหนแต่บาสิเป็นไหนบ่กะค่อยถามรถปอแตกตึงตามกฎครับผม ต้องมี standby ครับผมเนาะ ต้องทำ greeting เพื่อนฝูงหน่อย say hello หน่อยเร็ว
ฮัลโหล
ดีมาก
สวัสดีครับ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 
โอ้ง่ายดีเนาะเจ้าเนาะ
จบง่าย
ง่ายๆ very easy
เป็นได้ปลาเนื้อมันแพงนี่แซ่บอยู่บ่ แซ่บ
ไปกินเนื้อบ้านข่อยเด้อ
เป็นที่เนื้อบ้าน
บ่แพง
อันนี้เนื้อบ้านแพงว่ะ
แค่นี้บ่แพงเท่านี้ 3,000 บ่ได้ครับปลานี่ แพงอีหลีบาทนี่
จังซั่นละเนื้อมันสดมันเลยแพง
ครับผม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับอ่ะเอาละมาจากแฟนคลับครับ มาเยี่ยมอยากทำข่าวฝ่ายเขาหนึ่งกับช่องนายห้าง ก็ท่านประธานห้างท่านนายห้างมา ท่านประธานห้าง ประธานห้าง Channel นะครับของ YouTube ครับฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเอาไปละ กล้วย พี่น้องครับ ไปเบาๆ
เป็นไง ครับ
แก้ว
อีสานบดไว้
ในการบร้อย
นี่ครับ
บอลน้ำแบบ
ครับผม
จูบมาละ
ลองดูบอล
มึงสวงละไปนี่
ยัง
ซอยอะไรใหญ่แห่งนั้น
ผมมีสิทธิ์ช่วงครับผมมีสิทธิ์
อย่าสั่นบ่อย่าสั่นน้อง เอาละเอา
มือคือสั่นนะ
มัน
พี่น้องครับเบิ้งครับ อุ้ยบอลสายเซพระเนจรครับผม ฝากน้องเสลาไว้น้ำอีกจักคนหนึ่งแน่นะครับพี่น้องครับเบิ้งครับนี่จากจันปองครับ เอากระนันบีแล้วมาเขากองน้ำมูลดิ
ว่าอยู่ที่ไป ข้างหน้าบ่ครับ
เออแล้วมาดูดิวะ
แล้วเป็นตากล้อง
พี่ครับ
ท่านประธาน กลุ่มเอ้า
ปลาได้ไหมจะขับได้ไหม เกี่ยวเนื้ออย่างอื่นบ่ บ่ใครถนัดปานใดเนื้อ
ผมกินได้ แต่ผม ฟันไม่ค่อยดีมันไม่เคี้ยวไม่ละเอียดเท่าแล้ว20แล้วไปแล้วไปแล้ว เอาพี่น้องครับ
ฟันแบบนี้บ่ค่อยดีคันฟันอย่างอื่นน่ะดีอยู่เด้
แล้วพี่น้องครับเบิ่งคำนี้จากท่านประธานทางครับผม เอ้ย อันนี้ครับลุงพล
มองแล้ว คนละคนครับ
ต้อนรับท่านกำนันบี้ครับผม
เอาเชิญเชิญเชิญ
มาครับเจ้าของพื้นที่ครับผู้เอิญโอ้ย เห็นกันบ่อยเนาะมาเลยครับมาซอยจุกับผม ครับผม ถมทีถมบ้านต้องการดินต้องการเฮือนต้องการปูนไส้ต้องการนะครับผมติดต่อกับท่านกำนันบี้ได้ครับผมนะครับ หมู่พวกคนฝูงทางอำเภอบ้านแพงนครพนม นะครับครับผม แก้ว คำใหญ่ๆพี่น้องถามพอบีไปใส่พอบีบ่ได้มาครับเพิ่นติดเลี่ยนนะครับก็เลยบ่ได้มาแต่ปลูกติดเลี่ยนแต่พอติด ครับผมเอาแล้วมาจากแฟนคลับแค่เพียงสำนีพ่อกับแม่เมื่อหนาสิเป็นคลิปหยังอีหยังพาพี่น้องกินค่อยติดตามกันอยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับผมฮัลโหลบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับท่านกำนันครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม นี่ทีมกองคุณครับผม นะครับอีกสักหนึ่งพี่น้องครับบรรยากาศของริมโขงบ้านเฮาทั้งอำเภอบ้านแพงนครพนม นะครับบรรยากาศ นะครับเพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าทั้งบนหลายๆพี่น้องนะครับ ฮักเธออำเภอบ้านแพงนะครับบรรยากาศดีพี่น้อง บ๊ายบาย